สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่คอกวัวของสาวผู้ไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พ่อบ้านปล่อยออกนอกคอกค่ะทุกคนค่ะออกหาเล็มกินหญ้าเองค่ะ อ้วนตุปุทุกตัวเลยนะคะ วันนี้ขนาดแม่สีนวลยังท้องป่องเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ฝนตกแล้วก็พอมีบ้างนะคะ มีอ่า หญ้าให้เล็มบ้างนะคะ บางตัวก็นอนเคี้ยวเอื้องแล้วค่ะทุกคนค่ะอิ่มแล้ว วันนี้สาวผู้ไทยไปอ่า ตลาดมานะคะ ก็เลยได้ไปซื้อเกลือแร่มาเนาะ วันนี้สาวผู้ไทยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะมาอธิบายนะคะสำหรับบางท่านที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงวัวนะคะ ว่าเกลือแร่นี่มีความจำเป็นยังไงนะคะ แล้วอ่าเกลือแร่เหมือนกันนะคะ สีแตกต่างกันเนี่ยคุณประโยชน์ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็เหมาะกับวัวประเภทไหนนะคะอ่ะ ก็หน้าตาของเกลือแร่นะคะ เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ตามท้องตลาดแต่ละที่ก็ อาจจะมี แต่ละยี่ห้อที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เชื่อว่าก็น่าจะมีสีประมาณนี้แหละค่ะ ที่เราพบได้บ่อยก็คือสีแดงสีขาวนี่แหละค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะ อ่าเล่าสู่ฟังก่อนนะคะ ว่าตัวสีแดงอย่างนี้นะคะ จะ มีส่วนผสมแล้วก็มีประโยชน์ของอะไรบ้างนะคะ ก็คือ ก้อนนี้นะคะอ่าน้ำหนักสองกิโลนะคะทุกคนค่ะ เกลือแร่ก้อนนี้นะคะ น้ำหนักสองกิโลนะคะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อที่บางพื้นที่อาจจะไม่มีนะคะ อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมแร่ธาตุนะคะสำหรับโคกระบือนะคะ เป็นโคเนื้อเนาะ โคนมนะคะ กระบือแพะแกะค่ะทุกคนค่ะ สามารถให้เลียได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะ ตัวสีแดงนะคะ สาวผู้ไทยก็จะให้เป็นวัวตัวผู้ค่ะทุกคน ก็คือจะแขวนไว้สำหรับวัวตัวผู้เป็นหลักนะคะ แต่ว่าวัวตัวเมียก็สามารถสามารถเลียร่วมกันได้เหมือนกันนะคะ ก็สาวสาวผู้ไทยก็จะแขวนให้เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ที่อยู่ในคอกต้องมีอยู่แล้วนะคะ เป็นอาหารเสริมสำหรับตัวผู้เนาะ ถ้าเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องอ่าเนื้อนะคะ บำรุงกล้ามเนื้ออย่างนี้มากมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมค่ะทุกคน ที่มีอยู่ในก้อนสีแดงนะคะ ส่วนตัวสีขาวนะคะ ส่วนตัวสีขาวอันนี้ก็จะเป็นก้อนสองกิโลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนส่วนผสมมาให้นะคะ อ่า ส่วนตัวสีขาวนะคะ ที่ปศุสัตว์เขาแนะนำมาเนาะ เขาก็อยากจะแนะนำให้เป็นวัวตัวเมียค่ะ ให้แขวนให้วัวตัวเมียนะคะ เพราะว่า อ่า ช่วงระยะเวลาที่วัวตัวเมียเนี่ย กำลังตั้งท้องนะคะ อันนี้ก็คือแทบจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ปศุสัตว์บอกว่าพวกเกลือแร่ก้อนอย่างเงี้ยมีประโยชน์นะคะทุกคน แต่อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ใช่วัวตัวเมียนะคะทุกคน ก็ถ้าสมมุติว่าวัวกำลังตั้งท้องนะคะ หรือว่าถึงจะไม่ตั้งท้องก็ตามนะคะ อ่า เกลือแร่ตัวสีขาวนี้นะคะ ปศุสัตว์เขาบอกว่าสามารถช่วยให้ อ่า เกิดภาวะมดลูกทะลักออกมาได้น้อยมากนะคะ ก็คือเสริมเกี่ยวกับมดลูกเป็นหลักนะคะ ทุกคนค่ะ หมายถึงว่าระบบสืบพันธุ์เนาะ สำหรับเกลือแร่ก้อนขาวนี้นะคะ ก็เลยจึงเหมาะแก่วัวตัวเมียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยไหนหรือว่าช่วงวัยที่ท้องก็ยิ่งสำคัญค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือแร่ที่สาวสาวผู้ไทยกับพ่อบ้านให้วัวในคอกกินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะ อ่า ทำให้ดูนะคะ ว่าวิธีแขวนก็แบบง่ายมากนะคะ สำหรับคอกของสาวผู้ไทยเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะให้พ่อบ้านแขวนให้นะคะ <laughs> อันนี้สาวผู้ไทยก็อ่าไปรับมาแล้วนะคะสำหรับน้องตัวเล็กเนาะอย่าเอสน้องลูกอย่าเอสน้อง น้องยังน้อยอยู่ลูกอย่าเอสน้อง ได้แผลมาใหม่ค่ะทุกคน <laughs> อย่าเอสน้องเด้อ อยู่ที่คอกเราก็จะใช้เป็นอ่าเชือกฟางเลยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเชือกที่ผูกกับอ่า ฟางนะคะ ทุกคนค่ะ หนูหนีอยากกัด พ่อบ้านก็ห้อยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เอาไปแขวนนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มันเลียทนดีนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับยี่ห้อนี้ที่สาวไทยซื้อมาเนาะ สมุนก็ เดินตามค่ะทุกคนค่ะ มาเด้อโง่ส้นเด้อ ก็จะห้อยไว้ ตรงนั้นค่ะ อันนี้ก็คือจะเลียได้ทั้งเจ้าตัวเล็กแล้วก็เจ้าทองเลยนะคะ ทุกคน พ่อบ้านก็จะแขวนก็แขวนไว้อย่างนี้นะคะ ของแม่สีนวลก็แขวนอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคน ก็ให้ให้เขาเลียประจำนะคะ ทุกตัวก็ ก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสาวผู้ไทยให้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ส่วนตัวสีขาวก็จะให้เป็นตัวแม่ท้องนะคะ ให้เขาเลียเป็นแร่ธาตุอาหารเสริมค่ะ ไม่ให้ขาดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะมาอ่า บอกมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคอกของสาวสาวผู้ไทยก็จะใช้เลือกใช้เป็นสองสีนะคะ แล้วก็สีแดงใช้สำหรับวัวเนื้อนะคะ ส่วนสีขาวก็ใช้สำหรับวัวตัวเมียหรือวัวแม่ท้องนะคะ ที่สาวผู้ไทยจะให้เป็นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ